ครับหลังจาก cover เนื้อหาหลักมาทั้งหมดแล้วนะครับ ห้า หมวดครับ ในส่วนนี้ครับส่วนสุดท้ายของเราก็จะได้มาย้ำนะครับ สรุปประเด็นสำคัญจริงๆสำหรับการเรียนรู้ที่เราเรียนกันไปทีละหมวด ห้า หมวดนั้นมาไว้ในตรงนี้ที่เดียวอีกสักครั้งนะครับ เพื่อที่ความเข้าใจจะได้ครบถ้วนนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ไปเริ่มที่เรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจของลาวนะครับ ลาวนั้นเศรษฐกิจเล็กที่สุดในอาเซียนนะครับ เล็กพอๆกับ สี่ จังหวัดก็คือเลยหนองคาย ขอนแก่น แล้วก็อุดรของเราเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจลาวครับอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากระบบเกษตรมาสู่อุตสาหกรรมครับ โดยมีตลาดส่งออกเป็นตลาดรองรับนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลาวพึ่งพาการค้าต่างประเทศค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นถือว่าเป็นจุดเด่นหลักของเศรษฐกิจลาวทีเดียวนะครับรายได้ต่อหัวแล้วก็ จี ดี พี นะครับโตสูงมากครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับ มองไปข้างหน้านั้นการเติบโตของ จี ดี พี ลาวนั้นจะสูงเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคครับ จริงๆก็ลาวกับพม่าเนี่ยจะเป็นสองเศรษฐกิจที่โตได้สูงที่สุดในอาเซียนในอีกสามปีข้างหน้าเลยนะครับ ในส่วนของความสามารถในการแข่งขันครับ ลาวก็ยังเพิ่งจะเข้าร่วมนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับ ก็ยังไม่ได้เก่งกล้าอะไรมากนัก โดยแข่งด้วยราคาไว้ก่อนนะครับ ใช้ทรัพยากรแล้วก็แรงงานราคาถูกในการแข่งขันครับ ปัจจุบันก็อยู่ในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกครับ อันดับ แปด ในอาเซียน สูงกว่ากัมพูชาแล้วก็พม่าเท่านั้นนะครับ เทียบกับไทยแล้วลาวยังตามหลังเราอยู่เกือบทุกปัจจัยที่ส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันเลยครับ แล้วก็อุปสรรคสำคัญนะครับในการทำธุรกิจในลาวก็คือการขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษานั่นเองนะครับ ในส่วนของการกระจายรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตครับ ลาวนั้นขจัดความยากจนไปได้มากครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสัดส่วนผู้ยากจนนั้นสูงที่สุดในอาเซียนนะครับ อัตราการว่างงานต่ำครับ ต่ำเหมือนกับทั้งอาเซียนของเราเนี่ยแหละครับ การกระจายรายได้ดีครับ การกระจายรายได้ในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นั้นถือว่าดีอยู่แล้วล่ะครับนะครับ ลาวก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับทำได้ดีขึ้นครับ แต่ว่าปัจจุบันนั้นก็ยังต่ำอยู่ครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็แน่นอนครับ เป็นเรื่องปกติของกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับ ส่วนเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั้นก็เช่นเดียวกันกับกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เหมือนที่อื่นนะฮะ ก็คือว่ามีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจมหภาคที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ เรื่องของฐานะทางการคลังที่ไม่ดีนักครับ รวมทั้งเรื่องของเสถียรภาพด้านเงินตราต่างประเทศที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศลาวนะครับ แน่นอนครับว่าการเรียนรู้ของเรานะครับ ยังไม่จบสิ้นอยู่แค่นี้นะครับ ฟังสไลด์ดูบรรยายแล้วก็ยังสามารถที่จะไปเรียนรู้ต่อเนื่องด้วยตัวเองได้นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ติ้งไทยแลนด์อีโคโนมี ดอท คอม นะครับ จะเป็น e-learning platform ให้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ มี interactive feature ให้ลองไปเล่นกดเล่นดูได้นะครับ เรียนรู้เปิดมุมมองใหม่ๆด้วยตัวเองได้นะครับ หลังจากที่ได้รับการ บรรยายพื้นฐานไปแล้วในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับในตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศลาวครับ ก่อนก่อนที่จะจบไปก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่จะได้เข้าร่วมนะครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันสิบห้า ครับ โครงการอาเซียนแชมเปี้ยนหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคนไทยเราจะไม่ใช่เข้าไปเป็นแค่ส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แต่ต้องเข้าไปเป็นแบบแชมเปี้ยนนะครับ เข้าไปแบบที่รู้ข่าวรู้เรารู้จุดเด่นรู้จุดด้อยนะครับ แล้วก็รู้จักที่จะ หาประโยชน์จากโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นใน เอ อี ซี สองพันสิบห้า นี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามเรียนรู้กันมาครับ สวัสดีครับ